โหมดชู้ตบาสในเว็บไซต์ quizalize dot com ก็สนุกไม่แพ้โหมดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะไปทดลองกัน และเมื่อเล่นจบแล้วจะพาไปดู report หรือผลการเล่นของนักเรียนจะเป็นยังไงนั้นห้ามพลาดอยู่ในคลิปนี้นะครับ การเดินทางที่แสนยาวนานกำลังจะจบลงแล้วครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษเลยสำหรับคุณครูที่ดูคลิปนะครับวิดีโอของ Teachdent Share เกี่ยวกับ Quizalize เนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งมาจนถึงนี้เลยตอนที่แปดนะครับ ตามที่ออกแบบเอาไว้จบแล้วนะครับ หลังจากนี้อาจจะมีอีกหรือไม่นะครับ ไม่มีใครทราบได้ อาจจะมีอีกก็ได้ หรืออาจจะไม่มีอีกเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกันนะครับ ในวันนี้ครับจะพาไปลองอีกหนึ่งโหมดนะครับ นั่นก็คือนะครับ Hoop นะครับ หรือว่าการชูตบาสนั่นเอง ส่วน Leaderboard กับ First to the Flag เนี่ยก็ฝากไปทดลองกันด้วยนะครับ จริงๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้คุณครูทุกท่านเนี่ยได้ทดลองทุกโหมดเลย หรือจะทดลองไปพร้อมๆกับนักเรียนก็ได้ แล้วลองถามนักเรียนดูว่า ทุกคนชอบโหมดไหนมากที่สุดนะครับ อาจจะมีหนึ่งโหมดสองโหมดที่นักเรียนชอบ แต่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าโหมดไหนสนุกที่สุด ดีที่สุด เจ๋งที่สุด หรือว่านักเรียนชอบมากที่สุด จนกว่าจะนำทั้งหมดนี้ไปทดลองในห้องเรียนจริงๆนะครับ ในวันนี้ครับอย่างที่บอกไปแล้วเราจะไปลองโหมดชูตบาสและเมื่อลองเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปดู report หรือผลการเล่นของนักเรียนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งหมดเลยอยู่ในคลิปนี้ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งก่อนไปรับชมกันด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ โอเคครับ นี่เป็นฝั่งของคุณครูนะครับ แล้วก็มีนักเรียนสองคนอยู่ตรงนี้นะ ผมก็จะกดเข้าไปในส่วนของ Play Hoops นะครับ ก็คือนะครับเป็นรูปตัวการ์ตูนที่ชูตบาสอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนก็ได้เข้าระบบมาเรียบร้อยแล้วจะกดสตาร์ทเลยนะครับ เพราะว่าครูเปิดระบบแล้วนะครับอ่าในลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมื่อเราตอบแล้วจะเป็นยังไงนะครับขออนุญาตแบ่งหน้าจอตรงนี้ อันนี้ก็แบ่งหน้าจอตรงนี้นะครับโอเคลองกดสตาร์ทดูนะครับอ่าหนึ่งพันห้าร้อยปึ้งนะครับ ถูกต้องนะอันนี้นี่นะครับ ก็จะมีการชูตบาสในลักษณะแบบนี้ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นชูตไม่เข้า โอเค รู้ละนะครับ ลองดูต่อนะ นกนะครับอ้าวผิดเฉยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะชูตไม่เข้าทั้งคู่นะครับ อ่า ลองดูคนนี้อีกนิดนึงสินะครับ ลองแบ่งหน้าจอแล้วลองชูตให้ได้นะ โอเคนะครับ อันนี้โน้ตปึ้ง นี่นะครับ ปึ้งนี่นะครับโอเคไปกันต่ออันนี้นะครับปึ๊บนะครับตอบละ เรียบร้อยนะครับ อ่าผมก็ว่ามันเจ๋งดีนะมันสามารถเปิดเพลงได้ประกอบด้วยได้นะครับ แทนที่จะเล่นเงียบๆเหงาๆนะครับก็สามารถเปิดเพลงประกอบได้ด้วยนะ โอเคนะครับขออนุญาตสลับหน้าจอแบบนี้ L O V E แล้วก็ L O ผิดนะครับอันนี้เอาออกนะครับ L O V E โอเคไปกันต่อเลยนะครับข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้ teach then นะครับ share นะครับปึ๊บปึ๊บอ่าเรียบร้อยข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ teach then นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับนั่งเล่นคนเดียวก็ยังสนุกประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณครูได้นำไปเล่นกับนักเรียนในชั้นเรียนเนี่ยผมคิดว่า จะสนุกคูณพันคูณร้อยเลยนะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้น่าจะผิดนะ เพราะว่าตั้งใจให้ผิดนะครับโอเคปึ๊บปึ๊บ อ่าอันนี้นะครับอ่าก็จะเป็นชูดบาสในลักษณะแบบนี้อันนี้ลองอันนี้ลองผิดนะครับ ผิดอันนึงถูกอันนึงก็จะได้เห็นข้อแตกต่าง โอเคนะครับอันนี้นกนะครับอันนี้แมวอันนี้ ม้านะครับอันนี้วัวแล้วก็ช้างตื้อดึงนี่นะครับ โอเคแล้วก็ไปต่ออันนี้ teach then share แบ่งปัน โอเคนะครับอันนี้ครบยัง teach then share แบ่งปันนะครับ โอเคนี่ครบละ ปึ๊บขยายหน้าจอหน่อยปึ้งนะครับนี่ชูด ลองดูซิว่าจบเกมแล้วจะเป็นยังไงนะครับอ่าจบเกมแล้วนะครับเหมือนจะไม่มีกราฟิกอะไรขึ้นมาเลยเหรอ ครับอ่านี่เป็นฝั่งของนักเรียนนะก็จะมีสกอร์ตรงนี้นะครับ ในฝั่งของนักเรียนเนี่ยเราไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับจะมี check result ตรงนี้ด้วยนะ ว่าใครถูกใครผิดข้อไหนนะครับอ๋อ โอ้ดูละเอียดได้นะเนี่ยนะครับ see all result อ๋อโอเคอันนี้นักเรียนดู ที่เล่นทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้ว นักเรียนแต่ละคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยมันจะเก็บเก็บค่าของชื่อไว้ด้วยนะนะครับ อ่าขออนุญาตดู report ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ check result นะครับอ่าโอเค อืมนะครับบอกถึงขั้นกระทั่งเวลาเลยนะครับตรงเนี้ย นะครับโอเคนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่มีอะไรนะครับนักเรียนก็ จะกด finish game ได้เลยนะครับอันนี้ในนี้นะครับในฝั่งของครูเนี่ย เหมือนจะ อยู่แค่นี้นะครับพอจบเกมแล้วทุกคนก็จะนิ่งไปแล้วคุณครูอาจจะประกาศผลด้วยก็ได้นะครับ อ๋อนะครับเมื่อกี้เล่นไปเงียบๆนะครับเปิดเพลงก็สนุกเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคครับทีนี้นะครับฝั่งของคุณครูไปดู report ของนักเรียนกันบ้างนะครับเมื่อกี้นักเรียนเป็นคนดู report แล้วแต่ถ้าเกิดคุณครูจะดูเนี่ยจะดูตรงไหนไปชมกันครับ การดูผลคะแนนของนักเรียนเนี่ยสามารถดูได้สองที่นะครับ ที่แรกเลยคือกดไปที่ Activity นะครับ ก็จะเห็น Activity for my first class ตรงนี้ ซึ่งนะครับในแต่ละอันเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ คุณครูสามารถนะครับที่จะกดในลักษณะแบบนี้ได้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่าโอเค เมื่อกี้เหมือนผมจะกดไปหมดแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ มันจะมีปุ่ม stop now แนะนำว่าเมื่อจบแต่ละครั้งแล้วนะครับ ให้คุณครูเนี่ยมาที่ activity แล้วมากด stop now ตรงนี้ เพราะถ้าไม่กด stop now นะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีชุดของข้อคำถามเนี่ยขึ้นซ้อนๆกันอยู่นะครับ ขึ้นซ้อนๆกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดเรานะครับไม่กด stop เนี่ยมันจะขึ้นซ้อนกัน แต่ถ้าเกิดเราขึ้น stop หมดแล้วนะครับอ่าเรากด stop now หมดแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเฉพาะอันล่าสุดปัจจุบันเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นผมกด stop now หมดตรงนี้นะนะครับ กด stop now หมด สังเกตดูนะครับว่าพอนักเรียนเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะไม่มีให้กดเริ่มเกม เห็นไหมครับ อันนี้คืออย่างแรกนะ ทีนี้กดเข้าไปนะครับ ด้านใน ด้านในของแต่ละเกมนะครับ มันจะมีที่เขียนว่า analyze แล้วก็ตามด้วยคำว่า result นะครับ ลองกดเข้าไปดู ด้านล่างนะครับก็จะมีนะครับตรงนี้เลยนะครับ ให้กดดูได้นะครับ โดยการดูแยกแต่ละอันเลย ยกตัวอย่างเช่น ค่าเฉลี่ยของคะแนนที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์สำหรับอันนี้นะครับ ผมจะลองกดเข้าไปดูที่อีกอันนึงนะ ลองกด analyze นะครับ อ่า อันนี้เหมือนจะยังไม่มีการเล่นหรือเปล่านะครับ อยู่ที่ศูนย์ ขออนุญาตดูอีกอันนึงนะครับ อ่า ลองดูอันนี้นะครับ ลองกดเข้าไป เนี่ยนะครับ อันนี้เป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถนะครับกดที่แต่ละอันเข้าไปได้ อย่างเช่นโชว์มีตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละอันอีกนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนแรกนะครับที่สามารถดูได้ กับอีกอันนึงครับก็คือในส่วนของผลคะแนนรวมในทุกๆอันนะครับ ก็คือในส่วนของ Gradebook Gradebook จะเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีนักเรียนอยู่ในระบบนะครับ ที่เก็บค่าเข้าไปในฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมดสี่คน มีโน้ต มีปานี มีป๊อป มีสต็อปนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้นะครับ แต่ละคนมี average หรือว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คนไหนเล่นอะไรบ้าง คนไหนไม่ได้เล่นอะไรนะครับ แล้วการเล่นในแต่ละครั้งเนี่ยเขาเล่นจบหรือไม่นะครับ เล่นจบแล้วเขาถูกกี่ข้อนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ก็จะเห็นเป็นรายละเอียดเหมือนกับเป็น gradebook นะครับ เป็นเสมือนสมุดบันทึกคะแนนของคุณครูอีกอันนึงเลย เพียงแต่ว่านะครับ อันนี้เป็นสมุดบันทึกคะแนนที่เล่นในเว็บไซต์ quizalize dot com นะครับ ในส่วนอื่นๆทุกท่านก็ลองไปทดลองกันเองนะครับ เนี่ยนะครับยังมีอีกหลายอันที่อาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะครับ อันนี้พูดถึงไปแล้วนะนะครับ โอเคครับในคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่า ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับในเว็บไซต์ quizalize dot com ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งมาจนถึงคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการนำไปใช้ เปลี่ยนแปลงห้องเรียนให้สนุกขึ้น ให้มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ แล้วสร้างการสอนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก่อนจะไปคลิปนี้ออกไปครับ นอกจากการกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับ ทุกท่านอย่าลืมนะ อย่าลืมกลับไปสมัครสมาชิกกันนะครับ ถ้าสมัครไม่เป็นก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกนะครับ แล้วก็ทยอยสร้างข้อคำถามรวมถึงนำไปทดลอง ก่อนที่จะนำไปห้องเรียนในทุกๆแบบนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือ สมัครสร้างและนำไปใช้จริงในห้องเรียนกับนักเรียนในทุกๆโหมดนะครับ ทั้งหมด หก โหมดด้วยกัน ถึงจะรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าเกมนี้นะครับที่อยู่ในเว็บไซต์ Quizalize ในทุกๆอันเนี่ยมีความสนุกสนานมากน้อยแค่ไหน ฝากส่งต่อถึงห้องเรียนด้วยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปครับ เหมือนเช่นเคยฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ ดูคลิปจบแล้ว ทันทีนะครับ สมัครเลย ส่วนจะสร้างจะนำไปใช้เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ขอให้นะครับ สมัครเพื่อยืนยันในการเป็นสมาชิกเว็บไซต์ quizalize dot com กันก่อนนะครับ อย่าลืมสมัครกันนะ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ